วันนี้เวลา 18:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุนหวันในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2565 มีผู้สำเร็จการศึกษาปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจจำนวน 121 นายและผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ที่ตกค้างเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวน 4 นาย โรงเรียนนายร้อยตำรวจก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2444 ปัจจุบันมีอายุ 122 ปีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจขั้นสูงมีภารกิจหลักด้านการให้การศึกษาการส่งเสริมวิชาการตำรวจการศึกษาวิจัยและการฝึกอบรมเพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจและเป็นสถาบันหลักในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทยปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจโดยมีคณะตำรวจศาสตร์คณะนิติวิทยาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และคณะนิติศาสตร์สนับสนุนการเรียนการสอนในด้านวิชาการรวมทั้งมีกองบังคับการปกครองและศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยสนับสนุนการฝึกทั้งในด้านการปฏิบัติตามวินัยแบบธรรมเนียมตำรวจและในด้านยุทธวิธีตำรวจ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเกี่ยวกับภารกิจของตำรวจในการรักษากฎหมายบำบัดทุกข์บำรุงสุขและเป็นที่พึ่งแก่ประชาชน
ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะออก ไปรับราชการเป็นนายตำรวจ ต่อไปนั้น ข้าพเจ้าขอฝากข้อเตือนใจที่ทุกท่าน ระลึกไว้ ให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่า ภารกิจของตำรวจ คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ประชาชนย่อมหวังพึ่งตำรวจ ทั้งในการรักษาความสงบสุข และดูแลปกป้อง ให้มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ท่านจึงต้องวางตนให้เป็น นายตำรวจที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ไปตาม กฎหมาย รักษาวินัยโดยเคร่งครัด ยึดมั่นในศีลธรรม และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ถ้าทำได้ แต่ละคนก็จะเป็นตำรวจแท้ ผู้สามารถเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้นายตำรวจใหม่
หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2565 ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ
เวลา 8:40 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงเปิดงานสัมมนาทางวิชาการเฉลิมพระเกียรติพลเอกหญิงศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 68 พรรษา 2 เมษายน 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแนะนำหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์แหล่งข้อมูลค้นคว้าและทบทวนองค์ความรู้ของประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่แก่นักวิชาการนิสิตนักศึกษาและผู้สนใจพร้อมส่งเสริมสนับสนุนการนำเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยจากหอจดหมายเหตุต่างประเทศมาจัดเก็บในไทย โอกาสนี้ทรงปาฐกถาพิเศษเรื่องย่ำแดนมังกรพัฒนาการจีนใหม่ภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์จากมุมมองของผู้ที่เคยเยือนจีนมากกว่า 50 ครั้งทรงถ่ายทอดประสบการณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนกว่า 50 ครั้งการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของจีนภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์พระราชกรณียกิจที่ทรงสนับสนุนความร่วมมือระหว่างหน่วยงานฝ่ายไทยและจีนการพระราชทานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งเป็นที่ยอมรับทั้งในจีนและไทยนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนจึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์เครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งมอบให้ชาวต่างชาติที่สนับสนุนมิตรภาพระหว่างประเทศของตนกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2562 สำหรับหนังสือย่ำแดนมังกรเป็นพระราชนิพนธ์เล่มแรกที่กล่าวถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อปี 2524 และทรงกล่าวถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศต่างๆทรงถ่ายและเก็บเอกสารกลับมาล้วนเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ จากนั้นทรงร่วมการสัมมนาวิชาการเฉลิมพระเกียรติเรื่องการเปิดตัวของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 6 ซึ่งโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดขึ้นมีวิทยากรจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งกล่าวถึงภาพรวมและลักษณะเด่นของเอกสารในระบบของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์การพัฒนาระบบข้อมูลการลงรายการเอกสารในระบบและวิธีการค้นคว้าเอกสาร หอจดหมายเหตุแห่งนี้เป็นโครงการในพระราชดำริที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2535 ต่อมาได้รับพระราชทานนามใหม่เป็นหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เมื่อปี 2565 เพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุของต่างประเทศ อาทิสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส รัสเซีย เยอรมนี และจีน เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน และการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และทรงมีพระราชประสงค์ เปิดและพัฒนาบริการให้นักวิชาการ อาจารย์นิสิตนักศึกษา ระดับปริญญาตรี โทและเอก รวมถึงผู้สนใจ สามารถค้นอ่านและนำเอกสารไปใช้อย่างทั่วถึง ปัจจุบันได้รวบรวมและจัดเก็บข้อมูลจากเอกสารและแปลเป็นเอกสารดิจิทัลนำมาจัดหมวดหมู่บรรจุลงในหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์กว่า 300,000 แผ่น และในปี 2566 ได้จัดทำคำบรรยาย ชุดรับข้อมูลตามมาตรฐานสากลมากกว่า 6,000 รายการ ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ทรงคุณค่าทางปัญญา และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ต่อประเทศและคนไทยรุ่นสู่รุ่นสืบไป เวลา 14:12 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดกฤษณะเวรุพุทธาราม หรือวัดไผ่ดำ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับมูลนิธิสิรินธรและพุทธศาสนิกชน จัดขึ้นเพื่อนำจตุปัจจัยไปใช้ดำเนินกิจการของวัด และทำนุบำรุงศาสนสถาน วัดกฤษณะเวรุพุทธารามเป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากมีเจดีย์เก่า ทรงระฆังคว่ำ ปรากฏเป็นหลักฐาน สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ โปรดให้คณะสงฆ์ในปกครองธรรมยุตไปอยู่ประจำและสร้างอุโบสถขึ้นใหม่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2480 ตั้งชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้าน เนื่องจากมีป่าไผ่ดำขึ้นอยู่มากต่อมาปี 2538 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ประทานชื่อใหม่ว่าวัดกฤษณะเวรุพุทธาราม ปัจจุบันมีพระครู ปรับพัฒนศิลคุณเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์8รูป ครูฆราวาส7คน และสามเณร106 รูป จากนั้นทรงพระดำเนินไปอย่างด้านหน้าอาคารห้องประชุมระดีศรีและวิชาคารอ่อนอำไพทรงพระสุรายและทรงเจิมป้ายอาคารทั้งสองหลังซึ่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินจัดสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นห้องประชุมและจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษต่อจากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาที่จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยความรู้ทักษะทัศนคติจัดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติโดยกระบวนการความคิดแบบโยนิโสมนสิการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้เจริญธรรมะเจริญความรู้ในเรื่องกระบวนการเรียนรู้จินตวิศวกรรมอิงรูปแบบการเรียนรู้ไผ่ดำโมเดลที่ให้ผู้เรียนได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์สู่การลงมือปฏิบัติจริงอย่างเป็นขั้นตอนกระตุ้นจินตนาการผ่านการคิดศึกษาข้อมูลและนำมาออกแบบเป็นชิ้นงานอาทิเครื่องตรวจโรคในใบข้าวตู้ผสมปุ๋ยอัตโนมัติโครงงานเช็คอินทำวัด นอกจากนี้ยังบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สู่การพัฒนาคนพัฒนาใจและพัฒนาปัญญา ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระนิสิตทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาเฝ้า ถวายเล่มดุษฎีนิพนธ์เรื่อง ระบบการสอนไตรยางศ์การศึกษาอิงรูปแบบจำลองไผ่ดำโมเดล ซึ่งจะนำไปต่อยอดพัฒนาจัดการเรียนการสอนให้กับสามเณรนักเรียน พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสามเณรนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จะสำเร็จการศึกษาเฝ้าถวายของที่ระลึก ปัจจุบันมีสามเณรนักเรียนสำเร็จการศึกษาไปแล้ว 36 รุ่น
เวลา 10:14 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 7 คนมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,720 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีองค์ความรู้ด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการประกอบการ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของประชากรทุกช่วงวัย ภายใต้ความคิดสร้างสรรค์สู่สังคม ประกอบการยุคดิจิทัลมหาวิทยาลัยแห่งการขับเคลื่อนเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่สังคมการประกอบการเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนได้พัฒนาหลักสูตรโดยสร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนาอาจารย์และสร้างงานวิจัย นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในภาคอุตสาหกรรมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบ่ายมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 4 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 933 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกมุ่งมั่นจัดการศึกษาวิจัยวิชาการ ผลิตกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีคุณภาพ ตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของการพัฒนาประเทศ รวมทั้งให้บริการวิชาการเพื่อพัฒนาภาคการผลิตและชุมชน ตลอดจนทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยได้รับการรับรองจากสภาวิศวกร ให้คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เขตพื้นที่อุเทนถวายเป็นองค์กรแม่ข่ายการพัฒนาวิชาชีพวิศวกรรมต่อเนื่องและสัตวแพทยสภารับรองปริญญาในวิชาชีพการสัตวแพทย์
พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการ Think Global Work Local 50 ปีพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในโอกาสครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่นด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะตามความต้องการของท้องถิ่น มีทักษะทางสังคม และมีสมรรถนะสำคัญในการร่วมรักษาและพัฒนาท้องถิ่น ให้มีความมั่นคง ตามภูมิสังคม พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยกระดับศักยภาพสู่สากลอย่างเข้าใจ เข้าถึง และภูมิใจในความเป็นไทย นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรใน 652 หมู่บ้าน 23 อำเภอ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและการศึกษา โดยนำงานวิจัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ไปพัฒนาวัตถุดิบ และลักษณะพิเศษของพื้นที่ เช่นผลิตภัณฑ์จากมะขาม ขิง กัญชง ทั้งยังร่วมพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาให้โรงเรียนขนาดเล็กกว่า 260 แห่ง ในจังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรโดยตลอด 50 ปีมหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นมหาวิทยาลัย เพื่อความมั่นคงเชิงพื้นที่ ซึ่งได้นำองค์ความรู้สู่นวัตกรรม พร้อมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่แกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้แทน 72 หน่วยงานจาก 5 กระทรวงหัวหน้าสถานีเกษตรหลวงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงบุคลากรของมูลนิธิและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเข้าร่วมประชุมรวม 450 คนเพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในปีงบประมาณ 2566 และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวงตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรให้มีอาชีพสุจริตควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งซึ่งต้องสอดรับกับบริบทของชุมชนบนพื้นที่สูงรองรับความเปลี่ยนแปลงและการแปรปรวนของโลกในทุกมิติ
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเดิมคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2496 เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศ โดยในปี 2556 อยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษา ประเภทอยู่ประจำ มีนักเรียน 952 คน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต เกิดทักษะการเรียนรู้ ทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิต ตลอดจนการเรียนรู้ตามความสนใจและความถนัด โอกาสนี้ชมการสาธิตการคิดเลขเร็วแบบจินตคณิตของตัวแทนนักเรียน จากโครงการค่ายจินตคณิต นักเรียนต้นแบบระดับต้น เกรด 1-4 สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา ส่วนนิทรรศการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอาทิภาษาไทย แสดงบทบาทสมมุติ ลิลิตตะเลงพ่าย ถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวรรณคดีไทย โดยถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงพื้นบ้าน และปลูกฝังให้เกิดความภาคภูมิใจ อนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเพลงไทย ส่วนกลุ่มคณิตศาสตร์นำเสนอเรื่องราวผ่านศิลปะ หรือคณิตศิลป์ และกลุ่มการงานอาชีพ มีการทอผ้าพื้นเมือง เกษตรกรรม และเครื่องเงิน
ที่ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานรับมอบ เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ประกอบด้วยผ้าห่มกันหนาว 500 ผืน และกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน 200 ชุด นอกจากนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปตรวจรักษาประชาชนด้วย จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนไข้ 3 คน จังหวัดพะเยามีอากาศหนาวเย็นมากในช่วงปลายเดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม จากการสำรวจกลุ่มผู้สูงอายุ เด็กไร้อุปการะ คนพิการ ผู้มีรายได้น้อย และผู้ประสบความเดือดร้อน มีความต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 80,000 ชิ้น โดยอำเภอปงมีความต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 15,000 ชิ้น